สวัสดีครับทุกคนมาถึงแล้วมาถึงแล้วพิพิธภัณฑ์ พระอาจารย์ วัน อุตตโมนะครับ นั่นคือ หอพิพิธภัณฑ์นะครับเรามาดูรอบๆก่อน เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆบริเวณนะครับ อ๋อ โอ้ยเปลี่ยนไปเยอะครับเปลี่ยนไปเยอะไม่ได้มานาน ไม่ได้มานานเปลี่ยนไปเยอะ แต่ก่อนมาบุญที่นี่บ่อยนะครับเพราะว่ามันมี จุดบั้งไฟถวายอยู่แถวนี้ครับ รอบๆไปก็มีเสียงไก่ป่า นะครับแต่กินไม่ได้นะครับ มันเขตอุทยานแห่งชาตินะครับ เราจะขึ้น ไปดู พิพิธภัณฑ์กันนะครับ นั่นข้างหน้านะครับคือพิพิธภัณฑ์นะครับ โอ้ยหมาวัดเห่าซะแล้ว หมาเห่าผมซะแล้ว เดินดูรอบๆนะครับ ผมจะพาเดินดูรอบๆกันครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปได้ไหมเห็นประตูปิด เพราะว่าผมก็ไม่ได้มาหลายปีแล้ว เป็นสิบสิบปีแล้วครับ เป็นสิบสิบปี ร่มรื่นนะครับร่มรื่น ร่มรื่นมาก อยู่บน กลางนะครับกลาง อุทยานแห่งชาตินะครับอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็ก นะครับ มี ต้นไม้ใหญ่น้อย มากมาย นะครับ ดูรอบๆกันไปก่อนนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นป่านะครับเป็นป่า